เอา SanMinifarm สวัสดีครับ แม่พันธุ์มาแล้ว อิ่มแล้วว่าซั่น
ปล่อยทีหลังก็ดังกว่า
มีบ่อนซะแล้ว แล่นใส่เลยว่าซั่นนี่ เอามาแนวใดนี่ ม่านบ่นี่
เซิงอะเด้อ
เออ เป็นตาม่านอยู่
เซิงอยู่หั่นโคมหมู่เด้อล่ะ
บ่เป็นหยัง มันม่าน มันเบิ่งหุ่นมันคืออยู่ นี่ครับ มา โอ้ มีแต่โตขี้เหร่หลายนะครับเนาะ นั่น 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 อีนั่นก็ใกล้แล้วเด้นั่น
สร้างมันละ บ่ กันเองดอก มันนำกัน
บ่ อีนั่นมันสิออกลูกก็ได้นั่น เอ้ย อีกบ่ 2 อาทิตย์นี่ก็ออกแล้ว
ไปไล่ มันสิออก
เฮ้ย เอ้ย
งัวมามันก็เป็น
หายบ่เซาครับ แต่ว่าสู้บ่สู้เขาครับนะ ว่าบุญโฮม แต่ว่าก็เห็นผู้ใดนี่บ่ย้านครับ แต่ว่าเจ้าของนี่ม่านแก่แล้ว บ่ได้ตกน้ำบัด มึงอย่าจื้อ <laughs> มึงอย่าจื้อ เอ้ย น้ำท่วมนะมึง โชคทวีครับนะ ถืกแหย่ตกน้ำครับ โอ้ ลงมาดคือครับ แม่พันธุ์เป็นตะเบิงครับ ปีนี้เนาะ ขยับขยายสายพันธุ์นะครับเนาะ หนองโพเขาก็ตัวใหญ่ ม่านใหญ่กันเลย หนองโพ แต่ก็คือตัวนี่ โอ้ พ่อบอดเขาบ่นี่ สายพันธุ์พ่อบอดบ่ เอาอีกแล้ว
ไป ไป
เริ่มคือแล้ว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ขยับขึ้น ขยับขึ้น เอาผสมเทียมไปหลาย อันนี้ เอ้า คือบ่เอายาแหลมมาฉีดเนี่ย
ฉีดอยู่ มันก็เลีย
เออ ฉีด เอา สันบ่สันกะกาวปลารถก็ได้ มันทาแห้ง กาว 3K ก็ดีคือกัน มันทาได้ มันบ่ดีด เอาใส่กระบอกฉีดไหม ฉีดเลย มันแห้งเร็วนะ อย่าให้มันแห้ง
มันหัวเกล็ดแล้วมันก็แดง
ธรรมดา มันเซาละ ถ้ามันแตกเซาโลด มันต้องไปซีเรียสซุมื้อนี้ มันเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว มันบ่หมู่นี่ก็เป็นอยู่คือเก่า <laughs> แต่ว่าบ่เป็นแฮงครับ เพราะว่ามันอันนี้แล้ว นู่น เกือบบ่รอดนั่น
กินไปจังซี่แล้ว กินน้ำอิ่ม
ถ่ายแม่พันธุ์กันบ่เห็นโดน ถ่ายแอคชั่น
ก็คือเก่าล่ะจ้า
เห็นไหม
บ่เปลี่ยนดอก
บ่เปลี่ยนเลยนะครับเลี้ยงงัวคือเก่าใส่เสื้อสามตัวเก่าบ่
จ้า จ้าบ่เสือเศร้าใจแล้วมันหัว
ไอ้เสื้อหลายแล้วมันมียุงกันละ
ลุงเสื้อก็ขาดเบิดล่ะสิไปตลาดนัดไปหาซื้ออยู่
โอ้ยพวกสามตัวร้อยตัวละ50 บาทก็บ่อึดเด้
แม่น ต่างสิไปใส่ขาดขาดเกิดเนาะ
เอ้ยเลี้ยงงัว
มาหาเจ้าโฮมอย่าเว้า
เอ้ยพุ่นรถจอดอยู่พุ่นครับ
เขาสิเรียกให้หยัง
ว่ากันสูตรเฮาก็สูตรเลี้ยงงัวเฮาเลี้ยงซุมื้อเฮาก็หาเสื้อผ้าใส่คือๆแล้วเนาะสิไปใส่ขาดๆเออสิไปใส่เฮ็ดหยัง
งามๆตัว บ่เอิงใส่ บ่เอิงดอกขาดขาดเกิด
เอองัวขายตัวหนึงสิอึดใส่บ่เสื้อ
สุดยอด มานั่ง
หางโลดครับ อุปกรณ์อยู่พุ่น
เว้าเรื่องนี้ท่านมึงได้จำมึงนั่นดาก
ถ้าได้ขนมา
แต่กี้ดากบ่คันเลยเดี๋ยวนี้คันปีนี้ดากคัน
คันอย่านั่งในพื้นอย่านั่งในรองเท้าครับ
มันเป็นหยัง
ต้องเอาผ้ายางหรือว่าถุงปุ๋ยก็ได้ครับ มันมีเหงื่อมีหยังครับมีขยะผมลองแล้ว สนั่งในพื้นหรือว่านั่งเอาเกิบมาห้องนี่ เกิบเฮามีเชื้อโรค
บอกไป
เป็นตุ่มเอาผมลองแล้วครับผมมีเก้าอี้บ่เป็นหยังปานใดกับ ให้เขาสั่งมาให้ก็ได้ตัวในเน็ตก็จากเก้าอี้หน่อย ร้อยอย่างมากก็100กว่าบาท
ได้สิบ่เทินได้สิพูด
บ่ได้ถือนี่ มันเป็น โค้งๆนี่ก็ พายเอาเลยนะสันนิษฐานพายเลย เดี๋ยวมาให้เบิ่งทดสอบครับนี่ทดสอบแม่พันธุ์ทดสอบครับ นั่งได้ก็บ่หักดอกครับ
บัว
ผมนั่งมาสองอันแล้วครับอันนึงมันผามันขาดมันไม่ยังครับเนาะ
ขาดก็ยิบใจก็ได้
เออหยิบใส่ได้อยู่ครับ ผามันขาดก็เลยเปลี่ยนพอดีสั่งมาสองอันครับนะ
สั่งมาสองอัน เอามาให้หน้าจักอัน
มันขาดแล้วก็ยังวะ
ขาดแล้วก็หยิบเอาดอก
อันนี้อันใหม่
อุ้ยขาดสองอันล่ะ งัวนี่ขายจักเทื่อละไป
นี่อันที่สองครับอันนึงก็ เปลี่ยน <laughs> งูท่านได้ขาย งูท่านได้ขายเก้าอี้ขาดสองอันแล้ว
สั่งสองอันเนี่ย งัวยังไม่ได้ขายอยู่เตี้ย
<laughs> งูท่านได้ขายอยู่เก้าอี้ขาดสองอันละ
เขาทาอยู่ต้น
บ่หนักบ่หยังเหลียว
สั่งไม่หน้านี่ล่ะ
เดี๋ยวจะอันนี้ก่อนเบิ่งควายจักบาทเดี๋ยวอัดคลิปจักหน่อยกันยังว่าพูดควายแม่ขายครับมาแล้ว ไว้เข้ามาแม่ขายกับซ้ายกันครับวิ่งไปครับพุ่น ควายจมน้ำ ไปเอิ้นคนเมาขึ้นเนี่ย <laughs> ขึ้นครับนอนน้ำเย็นครับ อากาศร้อนๆครับ มันเจ้าของควาย ปั่นรถมาชน ไอ้นอนน้ำมันก็พอแห้งแล้วควายเนาะ
สิพากันไปทางไหนล่ะม่วงๆนี่
บ่ทันฮู้ครับ
แล้วหอดใส่กับหอดนั่น
มันบ่มีบอล
อิ่มแล้วงัวเฮา ไอ้เสือต้องมีหม่องเลี้ยง เออปล่อยออกมา อีนี่ขอเลี้ยงเพิ่นบ่ให้เลี้ยงแหม
อยู่ไส
อีนี่ขอเลี้ยงเพิ่นบ่ให้เลี้ยงแหมนะเพิ่นเลี้ยงแหม โอ้ยเขาก็ขอ กันตัว
คนที่ให้เจ้าเลี้ยงกัน
แต่กี้บ่ให้เลี้ยงแล้ว
อันเขาจะเสี่ยงหาไปเลี้ยงงัวหัวหน้าตัวนี้บ่ให้เลี้ยงดอกคนละ
บ่ก็บ่ให้เลี้ยงคือกันบัดเอาไปเอามามันบ่ให้เลี้ยงก็เลี้ยงคือเก่าแล้วนะบ่ไปหลอมเนาะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาได้เลี้ยงซ้ำ
เลี้ยงเขาแล้วเขาขอคนบ่ให้เลี้ยงเขาบ่หาซอยเพิ่นท่านมันเลี้ยงหันที่นี่ที่เฮา
ตะกี้เดี๋ยวนี้
เพราะแต่คนมีเมียขอยากกว่าคน
แม่นอยู่ ตะกี้เราก็บ่ให้เฮาลงคือกันปัญหาพอเพียง บานงัวเฮาไปเลี้ยงบัดมันก็แป้น
ก็บ่ให้ลงก็
มันงัวกับควายมันต่างกันแหน่อยู่
ก็ต้องมีก็สิเอางัวแม่ไปลงคือกันนี่งัว4-5ตัวนี่
มันมีคนไปเลี้ยงแล้วเด้บาดนี้
เขาเลี้ยง
แต่ว่าอันบัดอีพันขอคือได้จักแล้วมันก็ขอบ่ให้ลงออกข้าง
เจ้าของคนเลี้ยงครับเพิ่น มันต้องมึนเอาเนาะ
เฮาขอก็บ่ให้เฮาลงคือกันเฮาหน้าด้านเอาไปเลี้ยงซื่อๆไปเลี้ยง
<laughs> เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลยปราบบ่ได้
บานบางอันเอ็ดมื้อเช้ามันสิไปตัดไม้เย็นนี้มันก็แป้นแล้วเนาะ เอ็ดให้หน้าเลี้ยงเด้อเลี้ยงโลดเลี้ยงโลด
แม่นแล้วบอกเอ็ดมันบ่ได้หัวซ่าอีหยังจังแนว
แต่กี้มันก็แพงคือกัน
แจ้งแล้วมันมีงัวมีควายแต่กินเย็นนี่มันบ่ได้หัวซ่า
บ่ก็เย็นนี่ละว่าหันบ่ได้ให้ผู้ใดลงได พวกลูก
มันมีหมู่ครับเลี้ยงอ้อมเตยอยู่นี่ครับกับแม่พันธุ์ซะก่อน
แต่ว่าเย็นนี่บ่หัวซ่าอีหยังจังแนว
บ้านว่าสิไปตัดไม้
ก็สิข้ามมูลไปอยู่ครับนะ
ไปหลัง
ถ้าไปฮอดบ่เพราะว่า
ก็ตาบ่ได้
ไปกินน้ำกินในแล้วก็ ไปบ่อนเมื่อวานล่ะครับเนาะ
ไปจังได๋
จะไปฮอดแต่ว่าถ้าเพิ่นบ่ไปก็
แล้วบ่ให้ไปเงือด บ่ให้เฮาลงคือกัน
บ่ฮอดก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า
เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่เงือดแล้วยังบ่ล้อมเนาะ
อยู่ส่ำนี้ก็
ลงเฉยเลย
ลงเฉยแล้วตั้งหน้าด้านเลย
สิว่าจั่งใดครับเนี่ย โซนนี้ครับพระใหญ่ครับนะตรงข้ามนี่ครับนะ
เพิ่นหน้าเพิ่นเกี่ยวเขาหน้าเพิ่นยังรู้ว่านพี่น้องเฮา
ลำน้ำเตยลำน้ำเตยคงเกษมนี่ครับนะ
เพื่อนเขาเอาไปเบิดแล้วเหลืออยู่
ทีมงานบ่เห็นครับนะ
หน้าทั้งไต่2-3งานหมดทั้งเทิงเขาเอาเบิดผู้นั้นเอาผู้นี้เอาแต่ไฟเอาบ่ฮู้
สำหรับ บุญโฮมเราก็ 13นี่ครับ13
ขอเนี่ยผู้เขาขอก็ขอผู้บ่ขอก็เอาไปเลยแล้วที่บ้านนี้แค่ที่น้ำสร้างก็คือบ่เอาไฟไปเลี้ยงตัวนางรัดจะอันเที่ยงหมอแม่มันขำไปพุ่นก็เอาเพื่อนไปเท่านั้น
13พฤศจิกานี่ครับนะตามอันนี้เพิ่น เอ้า พุดมาพี่แล้ว โอ้ ว่ายน้ำมาเลยตัวนี้
เขาสิไปก็ไผบ่มีผู้ขออะไรไปส่งเฮาว่าซั่นดอก
สิมาขึ้นนี่จั่งใดบัดนี้
ไฟยืนติดจะเขาลงบ่ลงเฮาก็บอกอยู่ได้ล่ะตอนหน้าบ่ทันให้ลงเฮาวางซั่น เฮาบ่มีหมู่ไปลัดซอยเฮาไป
สำบายแล้วครับมีลองพุ่นแล้วเพิ่นสิลองอ้อมเตยบ่มื้อนี้
เฮา มันมึนเด้อันเขาไปเลี้ยงหน้าอัน อีเล่ที่หน้าอีแตกน่ะที่น้องไผแต่เก่าเห็นไหม กับหน้าอีก่อนเขาเกี่ยวเถาคนยังแนบเราไปหาหมอกับเฮาพอกันข่อยลงเมื่อวานโอ้ยยิงพักหน้าค่ายเอ้ยอันมื้อนี้ญาติแต่เขาไปลงเราหมวนเขาบ่ทันลงลงแต่ข่อยผู้เดียวล่ะข่อยขอเถาย่องเพิ่นว่า
ไปหาหมอ
หมอเมืองสวงบ้านนี้อันเจ้าไล่ไปแล้วเด้อมื้ออื่นพุ่นนะ ก็ไปบ่ฮอดเที่ย
ว่าสิชวนเขามีไปอีกอยู่อันนั่นนะ
เขามีก็ไปลั่นเมืองสวงกัน
สิขึ้นปล่องใดบุครับพุ่น
มื้อนี้นะ
จะเป็นที่พักอยู่ครับนะตรงริมน้ำนี่จะเป็นน้ำบ่ลึกครับนะ
บ่มื้อนั้นไปนำกันบ้านว่าสิไปอีกมื้ออื่นบ้าน เขาตั้งด่านคิว
ย่างได้อยู่พุ่นมุดก็มีครับพุ่น
บ่หันขี่รถไฟบ่หันให้มันขี่รถไฟเขาปรับ 2,000 เนาะ
มันบ่มีไป
ปรับ บ่มีจังแนวแล้วในเด็กหน่อยบ่ทันมีหยัง
บันก็รถแต่ว่ามันขาดบ่
บ่รถบ่ขาดแต่ว่าคนที่มันบ่ทันถึงอายุมันนะ
จะเพิ่มมัน
บาดเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้ไปมื้อนั้นก็หาส่วนคนว่าสิไปได้พะรับเพิ่นสิเอา500ถ้าไปพอหาคนก็ใครแน่ผู้ละ100ละ100ว่าซั่นไป4คนก็ใครอยู่ได้ล่ะ400ผู้ละ 125 บาท
นั่นนี่ครับ ตาเรา
ไปชวนไผก็บ่ไป ก็มีแต่เฮากับทนางสองคน เลยบ่ได้ไป มาเทศจังไดทนางเฮาสิได้ไป
ว่าสิไปชวนเขามีอยู่ไปราศี
ถ้ามี
เขามีว่าถือไปราศี
ถ้ามีสุขถือ
ขึ้นพุ่นแล้วครับว่าแต่สิบ่ขึ้นครับ
หมอป้อม หมอแท้บ่มาแต่ได้ก่อนมันก็สิอยากไปใหม่ ผมมาแทนซื่อๆแม่เมืองสวงเวลาสกสเมืองสวง อันอยากแอนตาซาวนำแม่คุณหมอมันเจ็บท้องมันเป็นจังไดผมหูเฮ็ดไหมครับผมมาแทนเพิ่นซื้อขันหมออันขันแม่จากอันแอนตาซาวแม่มาไปจังสิพ่อหมอ
เอ้า ไปแล้วสิย่างยาวบ่นี่สิไปน้ำหมู
อัน
คลิปนี้พอซ้ำนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเนาะ
สี่ห้า
นะครับ สวัสดีครับ
แต่กูก็ไปเนี่ย